สวัสดีครับสุขุมบ้านและที่ดินนะครับก็มีทรัพย์สวยๆนำเสนอเป็นประจำนะครับวันนี้มีทรัพย์สวยๆนำเสนอนะครับเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นหลังมุมนะครับผมอยู่แถวแถวลำลูกกาคลองสองนะครับหมู่บ้านไดมอนด์วิลล์ลำลูกกาคลองสอง หลังนี้นะครับไปชมกันเลยครับ อันนี้เป็นถนนของโครงการนะครับเป็นคอนกรีตกว้างๆแบบนี้10 เมตรนะครับ หลังที่นำเสนอนะครับเข้าจากถนน ซอยลำลูกกาคลอง2เนี่ยหรือซอยลำลูกกาซอย11นะครับเข้ามาถึงตัวบ้านเนี่ยประมาณสัก800 เมตรนะครับนี่ถนนกว้างๆแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับหลังนี้เลยทาวน์เฮาส์2ชั้นหลังมุมนะครับเนื้อที่30 ตารางวา3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับหลังนี้ใกล้อะไรบ้างนะครับก็เข้าจาก ถนนลำลูกกาคลอง2นะครับเข้ามาประมาณสัก800 เมตรนะครับก็คือถึงตัวบ้านหลังนี้ หลังนี้ใกล้เลยอีกถ้าไปตลาดนะครับตลาดที่ใกล้ที่สุดก็จะเป็นตลาดนานาเจริญประมาณ1กิโลนะครับขี่มอเตอร์ไซค์ไปได้สบายๆนะครับจะออกเส้นถนนรังสิตนครนายกก็ประมาณ3กิโลครึ่งนะครับออกถนนเส้นลำลูกกาประมาณ2กิโลครึ่ง สถานีรถไฟฟ้านะครับท่านใดที่ทำงานในเมืองก็สถานีที่ใกล้ที่สุดก็จะเป็นสถานีคูคตประมาณสัก5กิโลนะครับหรือใครจะไปฟิวเจอร์ ปาร์ครังสิตประมาณ7กิโลนะครับนี่สวยๆหลังนี้เลยนะครับไปตามผมไปชม ภายในกัน ด้านหน้านะครับต่อเติมหลังคาที่จอดรถนะครับ จอดรถในบ้านได้1คันแล้วก็ด้านข้างเนี่ยได้อีก 3-4 คันนะครับท่านใดที่ ครอบครัวใหญ่นะครับแล้วก็มีรถหลายคันหลังนี้น่าจะตอบโจทย์ท่านได้เลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ หลังนี้หน้าบ้านหันทิศตะวันตกเฉียงใต้ ไปชมภายในกัน หลังคาที่จอดรถนะครับนี่ทำฝ้าไว้ให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ พื้นปูกระเบื้องไว้ให้แบบนี้จอดรถในบ้านได้1คันนะครับ แล้วก็ฝั่งขวาตรงนี้จะ ปูกระเบื้องเต็มพื้นที่นะครับเล่นระดับไว้แบบนี้ก็เอาไว้ตั้ง โต๊ะหินอ่อนเอาไว้นั่งทานกาแฟตอนเช้าๆได้นะครับหรือจะทำเป็นลานซักล้าง แล้วแต่ท่านเลยนะครับแล้วก็ด้านหน้านะครับประตูบานหน้าเนี่ยเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นบานสไลด์กระจกบานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เลย ตามผมไปชมภายในบ้านกันนะครับ พื้นชั้นล่างปูใหม่นะครับเป็นแกรนิโต้แผ่นใหญ่60 x 60 เซน โถงชั้นล่างนี่กว้างมากนะครับนี่เลยเนี่ย นี่นะครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับเนื้อที่30 ตารางวาหมู่บ้านไดมอนด์วิลล์นะครับลำลูกกาคลอง2ทำเลดีมากๆนะครับเข้าออกได้ 2-3 ทางนะครับเข้าทางลำลูกกาได้เข้าทางรังสิตนครนายกได้นะครับหรือ จะเข้าเส้นเลียบคลองหนึ่งก็ได้นะครับมีซอยทะลุมานะครับเข้าออกได้3ทางนี่นะครับ ไปชมกันต่อนะครับฝ้าเป็นฝ้าฉับเรียบไฟ LED ดาวไลท์แบบนี้นะครับ ติดไว้หลายจุดเลยแสงสว่างพอเพียงนะครับ ตรงนี้ต่อเติมเพิ่มนะครับเป็นห้องครัว built-in ไว้ให้สวยๆเลย ไปชมห้องครัวกัน เนี่ยนะครับก็ built-in เคาน์เตอร์ไว้เป็นรูปตัว I แบบนี้นะครับ มีซิงค์สแตนเลส1หลุมแถมให้นะครับแล้วก็ตรงนี้มีประตูบานกระจกนะครับเป็นบานสวิงเปิดออกไปก็จะเป็นลานซักล้างปั๊มน้ำแท่งน้ำติดตั้งอยู่ด้านนอก นี่นะครับ แถมพัดลมดูดอากาศให้ด้วยนะครับ1ตัว ไปกันต่อไปกันต่อนะครับ ก็จะมีห้องนอนชั้นล่าง1ห้องนะครับกั้นเป็น ห้องกระจกไว้ตรงนี้เป็นบานสไลด์กระจกนะครับก็บานใหญ่ นี่เลยนะครับเดี๋ยวแวะดูห้องน้ำก่อนห้องน้ำชั้นล่างนะครับก็ปรับปรุงให้สวยๆแบบนี้นะครับบุผนังปูพื้นเปลี่ยนสุขภัณฑ์ ก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้นะครับ นี่เลยนะครับสุขภัณฑ์ของใหม่ทุกชิ้นนะครับ ชืบนี่เลยนี่เลย ไปดูห้องนอนชั้นล่างกันหน่อยนะครับห้องนอนชั้นล่างเนี่ยก็กว้างพอสมควร ผนังเนี่ยบุเป็นกระเบื้องไว้แบบนี้นะครับ ห้องนี้ถ้าจะ ทำเป็นห้องนอน อาจจะต้องติดแอร์เพิ่มนะครับหรือว่าไม่งั้นก็ต้องเปิดประตูฝั่งนี้ไว้เพราะว่า ด้านข้างไม่มีหน้าต่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบานสไลด์เหมือนกันนะครับกระจกเปิดออกไปก็จะเป็นลานซักล้าง ปั๊มน้ำแทงน้ำติดตั้งไว้ให้แล้วนะครับตรงนี้ถ้าเปิดประตูก็มีลมเข้าได้นะครับตรงนี้เป็นตะแกรงเหล็ก แล้วก็ฝั่งนี้เป็น นี่ประตู เปิดเข้าไปครัวนะครับเป็น กระจกบานกระจกสวิงนะครับ นี่นะครับกลับเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันต่อนะครับดูห้องโถงมุมจากภายในบ้านออกไปหน้าบ้านกันหน่อย ว่ากว้างขนาดไหนนะครับนี่เลยนะครับ นี่ห้องโถงชั้นล่างกว้างมากนะครับ โอเคตามผมไปชมชั้น2กันต่อได้เลย นี่นะครับบันไดเป็นโครงสร้างเหล็กนะครับพื้นไม้แบบนี้ ขึ้นมาถึงชั้นบนนะครับพื้นชั้นบนเป็นกระเบื้องยางนะครับใช้แบบเกรด A แบบนี้ เดินขึ้นมาตรงไปก็จะเป็นห้อง Master Bedroom นะครับ นี่ Master Bedroom หลังนี้อยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้านนะครับ หน้าบ้านหลังนี้หันทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับนี่ ประตูหน้าต่างเปลี่ยนเป็นบานกระจกหมดแล้วนะครับกรอบอลูมิเนียม ด้านหน้าก็จะมี terrace นิดนึงนะครับนี่ ท่านใดสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ 095 902 2479 สุขุมบ้านและที่ดินนะครับ ตรงนี้นะครับเหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาซื้อบ้านระแวกคลอง1คลอง2คลอง3ใกล้ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตใกล้สถานีรถไฟฟ้าคูคตนะครับ หลังนี้น่าจะตอบโจทย์ท่านได้นะครับลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมกันได้นะครับนัดดูได้ทุกวันนะครับล่วงหน้าให้ผมสักครึ่งวันให้ผมจัดคิวงานได้นิดนึงนะครับ ฝ้าชั้นบนก็เป็นฝ้าฉับเรียบแบบนี้ ประตูนะครับประตูเปลี่ยนใหม่นะครับเป็น เกรด A แบบนี้สวยๆลายสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่อันนี้ห้องนอนที่2ห้อง master bedroom นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นโถงบันไดชั้นบนนะครับ นี่ถัดมาก็จะเป็นห้องน้ำชั้นบนนะครับอยู่ตรงนี้อยู่ตรงกลาง ก็ปรับปรุงให้สวยๆนะครับ บุผนังปูพื้นเปลี่ยนสุขภัณฑ์ ก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้นะครับ กระเบื้องบุชนฝ้าเพดานทั้ง4ด้าน นี่เลยนะครับ ต่อกันด้วยห้องนอนที่3นะครับห้องนี้อยู่โซนด้านหลังของตัวบ้านนะครับก็ ใหญ่ รองลงจากห้อง Master Bedroom นิดเดียวนะครับลงเตียง ห้องนี้ลงเตียง King Size ได้นะครับ ตู้6ฟุตลงได้ยังมีพื้นที่เหลือนะครับ นี่มีประตูมีหน้าต่าง2ชุดนะ ตรงนี้นะครับ ก็สำหรับท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วชอบบ้านหลังนี้นะครับก็แคปรูปส่งไลน์สะดวกสุดนะครับ ID ไลน์ผมจำง่ายมากนะครับ @home4 @home บ้านแล้วก็เลข4นะครับหรือโทรปรึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ 0959022479 สุขุมบ้านและที่ดินนะครับสำหรับรีวิว บ้านทาวน์เฮาส์สวยๆหลังนี้นะครับหมู่บ้านไดมอนด์วิลล์ลำลูกกาคลองสองนะครับก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องผมไปด้วยนะครับผมจะมีรีวิวบ้านคอนโดที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย